แล้วจะพาไปมหาไทยทำไมล่ะ
บอกว่ามันตัดมาเป็นทรงมหาไทย
ถามว่าถามว่าเพี้ยนที่ใครเหรอ
ที่ใครครับ
นี่ อาร์ตอาร์ตคนแรก
จำไม่ได้
แล้วจำไม่เขาจำแต่เรื่องเขาไม่ไม่จำอย่างอื่นเลย
จำ
สมศรีไปตัดเอาไปตัดไปไปตัดผิดด้วยนะผิดเป็นมหาดไทยมหาดไทยสมใจเลยพาไปตัดร้านอื่นอะไรของเขาก็ไม่รู้
ไม่เถียง ลอง
ฝั่งนู้น
โอเค
เพราะฉะนั้นคนที่หนึ่งเนี่ยนะครับส่งต่อให้คนที่สองยังไม่ได้ไปปิดหูนะพอคนที่สองพร้อมแล้วส่งต่อให้คนที่สามสะกิดเขาเพราะเขาจะหันมาทางนี้นะฮะสะกิดแล้วเล่าเรื่องต่อเลยแล้วคนที่สามส่งให้คนที่สี่แล้วมาดูคนที่สี่เล่าเรื่องว่าเป็นยังไงกันบ้าง บอกเลยนะครับว่าเขาคืออัจฉริยะของวงการ
ครับ
เขาสามารถจดจำได้ทุกๆอย่างเลยพร้อมแล้วเตรียมตัวให้ดี
เราฟังบรีฟลูกค้ามาเยอะแล้ว
ตัวเล็กเพลงในหูมาได้เลย
เพลงในหูดังๆนะครับย้ายเขาได้ยินพร้อมครับพี่โน่
โอเคถ้าพร้อมแล้ว ครับ
หูสมทรงไปตัดผมทรงมหาไทยที่ร้านสมศรีแต่ดันเจอสมเสร็จมากับสมถุยที่ทำหน้ามุย เพราะสมศรีตัดผมไม่ถูกใจสมทรงเห็นแล้วท่าไม่ดีเลยพาสมเสร็จหนีไปตัดร้านสมใจ
พร้อมครับจบครับ
อาร์ตพร้อมแล้วสกิดเลยครับไป
สมทรงเนี่ยนะ มันไปตัดผมที่ร้านสมศรี แต่สมศรีเนี่ยตัดผมอ่ะไม่ดี นางก็เลยทำหน้ามุ้ยทำหน้ามุ้ยเสร็จปุ๊บนางก็เลยตัด skinhead จบประชดเลย
หันเลยไป
หันเลยหันเลยหันเลยไป เริ่ม
สมทรงเนี่ยนะ
สมทรง
มันไปตัดผม เออที่ร้านสมศรี
สมศรี
แล้วมันตัดไม่ดี
แล้วมันตัดไม่ดี
ออกมาเป็นทรงมหาไทยจบ
ใครจบ ต้องบอกใคร
พูดเลยครับเมื่อกี้
พร้อมแล้วเรื่องราวเป็นยังไงมาฟังกันเลยครับพร้อมแล้วหนุ่มเชิญ
สมทรงนะคะมันไปตัดผมที่ร้านสมศรี
อ่า
แล้วสมศรี ตัดไปตัดผมที่มหาดไทยจบ
เฉลยเฉลยเลยครับฟังให้ดี
เรื่องของเรื่องนะครับเรียงความฉบับนี้บอกไว้ว่า สมทรงไปตัดผมทรงมหาดไทยที่ร้านสมศรี
อ่า
แต่ดันไปเจอสมเสร็จมากับสมถุยที่ทำหน้ามุ้ยเพราะสมศรีเนี่ยตัดผมไม่ถูกใจ สมทรงเห็นแล้วท่าไม่ดีเลยพาสมเสร็จหนีไปตัดที่ร้านสมใจ
เออ
แล้วจะพาไปมหาดไทยทำไม
บอกว่ามันตัดมาเป็นทรงมหาไทย
ถามว่าถามว่าเพี้ยนที่ใครเหรอ
ที่ใครครับ
นี่
อาร์ตอาร์ตคนแรก
จำไม่ได้
แล้วจำไม่เขาจำแต่เรื่องเขาไม่ไม่จำอย่างอื่นเลย
จำ
สมศรีไปตัดเอาไปตัดไปไปตัดผิดด้วยนะผิดเป็นมหาดไทยมหาดไทยสมใจเลยพาไปตัดร้านอื่นอะไรของเขาก็ไม่รู้
ไม่เถียง ลอง
ลองได้
นะเราสลับนะ
ลองได้ให้สลับได้อ่า